สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน Flutter Firebase นะครับ ก็จะเป็นแบบที่ง่ายที่สุดเลยนะ เดี๋ยวผมเริ่มจากการ Present ก่อนนะครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะ ก็เนี่ยนะครับจะเป็นการรับ Data มานะ ก็คลิกตรงนี้นะครับเพื่อรับ Data ตรงปุ่มนี้ก็จะเป็นการ Search นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง Search ให้ดูนะ เช่นผมพิมพ์ว่า Z ใช่ปะเห็นไหมก็จะขึ้นมา ถ้าผมพิมพ์ว่า add นะครับ มันก็จะขึ้น add มาอะไรแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็ปิดไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นการ add นะ ถ้าผมปิดตัวนี้นะ มันจะไม่ขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะแล้วทีนี้ผมลองใส่ข้อมูลใหม่นะครับ เช่นโอ๊กนะ enter นะครับ นี่โอก็จะ add เข้ามาแบบนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับ 21 คาร์ด8อะไรแบบนี้นะครับ อย่างเช่นโอ๊กกษิดิศแล้วก็ enter ไปนะครับ นี่ก็จะได้โอ๊กกษิดิศข้อมูลก็จะถูกเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดอยากจะ refresh ข้อมูลก็คลิกตรงนี้เพื่อ refresh ได้นะครับ ต่อไปผมจะทำการลบนะครับ ก็กดตรงลบได้เลย นี่นะครับ ข้อมูลก็จะอัปเดตแบบนี้นะ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสอนวิธีการ set up ข้อมูลก่อนเลยนะ วิธีการ set up Firebase อย่างแรกนะครับ ก็ให้ไปที่ Firebase ไอ Firebase เว็บไซต์ Firebase นะครับนี่ firebase.google.com นะครับ แล้วคุณก็เข้าสู่ระบบของคุณนะ เดี๋ยวผมเข้าไปที่คอนโซลเลยแล้วกัน go to console นะครับ บังคับเข้าสู่ระบบผมเข้าก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมใช้อีก ID หนึ่งนะ โอเค ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการ add project นะครับ ผมอาจจะเอาเป็นว่าให้คุณไป add เอาเองแล้วกันนะ มันไม่น่าจะยากอะไรนะ ผมไม่อยากให้โปรเจกต์มันเยอะนะครับ มันจะหมดโควต้าซะก่อน ผมก็สร้าง test ขึ้นมาใช่ไหม สมมติผมสร้าง test ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับให้คุณกดไปที่ Firebase Database นะครับ ตัวนี้มันจะมีให้คุณ create คุณก็กด create ไปนะครับ เดี๋ยวผมเอาไงดีเดี๋ยวผมสร้างให้ดูเลยดีกว่านะครับ เผื่อใครที่อาจจะงงแบบงงจริงๆอะนะกลับไปหน้าแรกนะ เดี๋ยวผม add ให้ใหม่เลย อันนี้ผมตั้งชื่อว่า YouTube แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะเผื่อทำคลิปต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่ต้อง analyze หรอกนะ ปิดไปนะครับ แล้วผมก็จะเชื่อมฐานข้อมูลใน YouTube เลยนะครับ จะได้เป็นฐานข้อมูลใหม่เนาะ จะได้ไปพร้อมๆกันนะครับ ในการ setup เดี๋ยวผม stop คลิปก่อนแล้วกันนะ โอเค หลังจากที่มันสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้คลิก continue ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับไปที่ build นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Firestore Data นะครับ Firestore Database นะ รอมันก่อนนะครับ เน็ตผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ จากนั้นนะครับ กดที่ create database นะครับ แล้วคุณก็เลือก location นะ ผมจะเลือกเป็นสิงคโปร์นะครับ เพราะว่าใกล้กับไทยที่สุดแล้วนะ ก็ตรงนี้นะครับ ก็กด next ไปเลย แล้วผมจะใช้เป็น test mode นะ มันสามารถเข้าถึงได้ ถ้าเกิดคุณอยากจะไป set production ก็แล้วแต่คุณนะ แต่ถ้าเกิด test mode เนี่ย มันจะอนุญาตให้ใช้ได้ 30 วันนะครับ enable ไปนะครับ แล้วก็ plan นี้เนี่ยผมใช้เป็น plan แบบฟรีนะครับ ไม่เสียเงินนะครับนี่สังเกตตรงนี้ตรง Spark เนี่ย ผมใช้เป็น no cost นะครับ โอเค หลังจากที่คุณสร้างได้แบบนี้แล้วต่อไปนะครับ ให้คุณกดไปที่Project Overview นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เว็บนะครับ เพื่อที่จะสร้างโทเค็นนะครับ ตัวนี้ผมจะตั้งชื่อว่าFlutter แล้วกันนะครับ Flutter แล้วก็ register ไปนะครับ โอเค มัน register แล้วมันก็จะให้ token key มาแบบนี้นะครับ ให้สนใจแค่ตัวนี้ก็พอนะ API key นะครับ กลับมานะครับ จากนั้นให้เข้าไปที่โปรเจกต์ของเรานะครับ ในหน้า main นะ มันจะมีการ init อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ โดยที่คุณจะต้องทำการ add dependency ตัวนี้นะครับ ไฟล์ dart นะ ตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ก็จะเป็น dependency ตัวนี้นะครับ ที่เขาทำ library เอาไว้ให้ใช้งานง่ายๆเนาะ แต่ตัวนี้จะไม่รองรับเว็บนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากลองรับเว็บก็ใช้ Firecore ได้นะครับ Firebase Core โอเค ผมก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ ต่อไปนะครับ หลังจากที่ add มาได้แล้ว เราก็ทำการ import เข้ามาใช้นะครับ ก็คือผมจะ import ไฟล์ dart เข้ามาตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ ตัวนี้นะครับไฟล์ dart แล้วก็เผื่อใครสงสัยนะทำไมผม hide page นะครับ เพราะว่า material เนี่ยมันมี page อยู่ใช่ไหม แต่ว่าไฟล์ Dart ก็มี page นะ มันก็เลยชนกัน ผมก็เลยให้ page ของ material ไปยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเกิดใครใช้ก็อาจจะไปใช้ hide ใช้ show อะไรก็แล้วแต่คุณนะ แต่ว่าผมทำ export ไว้ไงนะครับ ต่อไปก็ให้ทำการ import Firestore เข้ามานะครับ แล้วก็เรียกใช้ Firestore แล้วก็ initialize นะครับ โดยใส่ string หนึ่งตัวเข้าไปก็คือ project ID เมื่อกี้นะครับ ตัวนี้นะ อ่ะ ตัวนี้นะครับ project ID ผมก๊อปมาผิดเนาะ ขออภัยด้วย อ่ะ แล้วก็เอามาวางแทนที่ได้เลยนะครับ ผมก็จะวางลงไปนะฮะ แล้วก็กด save นะครับ ก็ get ข้อมูลมา ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน initialize ใช่ไหม ผมต้อง restart เนาะ โอเค เห็นไหม ก็ข้อมูลจะไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าผมทำการ add ข้อมูลใหม่เข้าไปเนาะ ทีนี้ก็กด continue to console นะครับ เราก็ไปดูตรง Firebase database นะ ทีนี้ผมจะลองทำการ add ข้อมูลให้ทุกท่านดูนะครับ ก็ new data นะครับ อ่ะ มันก็จะได้แบบนี้เนาะ แล้วก็ refresh ดูนะครับ มันก็จะทำการสร้าง table ขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ เพราะว่ามันเป็น NoSQL เนาะ นี่ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ นี่แบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่าโค้ดของผมมันทำงานยังไงนะ ตอนนี้ก็5 นาทีแล้วสำหรับใครที่ทำการเซตโปรเจกต์ตามผมตอนนี้ก็น่าจะได้กันแล้วเนาะ โอเค ต่อไปนะครับ ผมได้ทำการสร้างexport เอาไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเวลาที่ผม import ไฟล์อะไรต่างๆนะมันจะได้สั้นๆนะครับ อย่างเช่นผมเข้าหน้า start page นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็สามารถ import ตัวนี้เข้ามาได้เลยเนาะนี่นะครับ ถ้าเกิดต้องการนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู import อ๋อไม่ใช่ target สิ อันนี้อะไร rider firebase ไม่ใช่ฮะโอเค เปลี่ยนตรงนี้เอาเลยนะครับ เอ้ย ลืมไปนะครับ ตรงนี้มันเป็น presentation ลืม โทษที โทษที อย่างเช่นตัว import main นะครับ ที่ผมทำ export ตัวนี้ไว้เนี่ย ผมไปใช้ตรงไหนนะ ผมไปใช้ตรง logic นะครับ นี่นะครับ import main ตัวนี้เห็นไหมมันก็จะสั้นๆนะครับนี่ผม import มาแค่ 2 ตัว แต่ก็ใช้ครบได้หมดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับการใช้ export สำหรับใครอยากจะเอาไปปรับใช้ก็เอาไปใช้ดูนะครับ ต่อไปผมมาที่ start main นะครับ ในหน้า start main ของผมเนี่ยจะเป็น stateless นะ เพราะว่าผมอยากจะให้ทำให้เห็นนะครับว่าเราสามารถใช้ stateless ได้นะครับ ในการทำFlutter app นะ โดยผมใช้ stateless เพราะว่ามันจะเร็วกว่า stateful นะครับ แล้วก็วิธี set state ของผมนะครับ ผมใช้ Stream Builder นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับในการ set state นะ ต่อไปผมก็ใส่ default text style นะครับ ก็คือขนาด font size เนี่ยให้มันเป็นค่า default นะครับ แล้วก็ทำการทำ button text input ตัวนี้ก็คือฟังก์ชันที่เป็น text input ตัวนี้ที่ผมทำขึ้นมานะสำหรับใครที่ดูอยู่ก็สามารถโคลนโปรเจกต์ผมไปนั่งแกะได้นะครับ โอเค ในตัวนี้นะครับก็จะเรียกใช้งาน on change on search on submit เนี่ยครับ โดยที่ไอ้ที่ต้องมี on change on search อะไรเนี่ย เพราะว่าผมเอามาใช้กับเจ้า searching ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะสำหรับ UI เพราะว่าเราจะเน้นไปที่ Firebase นะ ตรงนี้นะครับผมก็มีการใช้งานเป็นฟังก์ชัน callback นะครับ ให้เรียก return ข้อมูลกลับไปนะ นี่ callback ใน on search ผมมันมี text อยู่นะครับ นี่เห็นไหม on search ผมนะ ตอนนี้ผมสร้างตัวแปรตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นตัว get data นะครับ เวลาที่ผม search นั่นนะเดี๋ยวผมสร้างเพิ่มกันเดี๋ยวผมจะลอง search ให้ดูนะครับ อย่างเช่นผมพิมพ์ว่า rider นะ เห็นไหม rider ก็จะขึ้นมานะครับ ถ้าผมใส่ไปแบบนี้ก็จะขึ้นมาแค่ go on เนาะ อันนี้น่าจะเข้าใจนะครับ ปิดไป โอเคนะครับ ต่อไปนะ จะเป็นการเรียก list tile ตัวนี้มานะครับ ก็คือ จะเป็นตรงนี้นะครับที่เป็น list tile กลุ่มตัวนี้นะ ข้างบนนะครับ ก็คือตัวนี้ตัว refresh เนี่ย มันก็คือตรงนี้นะครับ โอเค ก็ไปแกะโค้ดดูนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆก็แล้วกัน ต่อไปนะครับ ก็เป็นการทำ future นะครับ เข้าไปดูกันเลยดีกว่า โดยที่ผมทำ Future Builder ไว้นะครับ เวลาที่ get ข้อมูลนะ คุณจะสังเกตว่ามันจะ loading เห็นไหมเนี่ยนะครับ ก็คือผมเช็คว่าถ้าเกิดมีการ waiting ก็คือข้อมูลยังโหลดไม่เสร็จ จะให้มันหมุนนะครับ นี่ Sakura Progress Indicator นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ waiting แล้วนะครับ ก็ให้ return data ออกมา ถ้ามัน data เป็นศูนย์ก็คือไม่มี data หรือ get อะไรไม่ได้หรือเป็น null นะ ก็จะให้มันใส่เป็น empty list นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมรับตัวนี้ฟังก์ชันเป็น generic นะ ถ้าเกิดคุณอยากจะทำแล้วแบบอาจจะมีหลายคลาสอย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ generic คุณจะทำเป็นคลาส rider หรือว่าคลาส student อะไรต่างๆ ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะทำการ return list tile ออกมานะครับ list tile เนี่ยจะมีเป็น leading นะครับ ก็คือเป็นไอตัว index ข้างหน้าเนี่ยนะครับ 1 2 3 เรียงลงมานะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ content นะครับ ทีนี้ผมกดคลิกตรงนี้จะสังเกตว่าเห็นไหม content มันก็จะเปลี่ยนเป็น text field เอาไว้ edit นะครับ มันทำได้ยังไงนะก็มาดูตรงนี้นะครับ ก็อาจจะค่อนข้างซับซ้อนหน่อยนะ ก็คือ widget edit ตรงนี้นะครับ ผมใช้ callback edit นะครับ ซึ่ง callback edit ของผมเนี่ยมัน return ข้อมูลออกมาเป็น list นะครับ แล้วก็เป็น list dynamic ด้วย ก็คือผม return เป็น widget ออกมา แล้วก็ return function ออกมานะครับทำไมต้องทำแบบนี้นะ เพราะว่าสมมติว่าผมกด enter ใช่ไหม ผมเปลี่ยนชื่อคน rider คนนี้นะ แล้วผมใส่อายุของเขาใหม่ ถ้าผมกด enter ถ้าเกิดผมไม่ใช้แบบนี้ ผมจะสามารถ change อัปเดตข้อมูลได้แค่ตรง field ที่ผมกด enter นะ แต่ว่า rider change ตรงนี้จะไม่เปลี่ยน แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ที่ผมทำเนี่ย กด enter ไป มันก็จะเปลี่ยนทั้ง2 field นะครับ เห็นไหมโอเค แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็น delete นะ ก็ปุ่ม delete ของผมนะครับ จะสลับกันนะว่ามัน edit อยู่ไหม เห็นไหม ก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ edit มันจะเป็นปุ่ม delete กับปุ่ม edit ใช่ไหม แต่ถ้ากดคลิก edit ก็จะเป็นปุ่ม cancel กับปุ่ม accept นะครับ ก็คือปุ่มอัปเดตนั่นแหละ ก็จะเช็คตรงนี้นะครับ เช็คจาก status status ที่ว่าก็คือไอ้เจ้า Stream Builder นี่แหละนะครับ ผมใช้เป็น Stream Builder Boolean นะครับ ก็เลยส่ง true false เข้ามาได้นะ ต่อไปนะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้วตรงนี้ เราก็จะไปดูตรงส่วนของโครงสร้างของผมดีกว่านะ เดี๋ยวผมจะอธิบายโครงสร้างให้ดูนะครับ ก็จะมี constant นะครับ ก็คือไอ้เจ้า key ที่เราได้มานะครับ ก็จะเป็น key ตัวนี้ แล้วก็ collection ที่เราจะใช้นะ ผมทำ collection ชื่อว่า riders เข้ามานะครับ ส่วนคุณอยากจะ add collection ชื่ออะไรก็ใส่ตรงนี้ได้เลยนะ ทีนี้ก็จะเป็นในส่วนของ logic นะครับ logic เนี่ยจะมี class แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ class ก็คือ class rider ที่ผมทำไว้นะครับ ก็ใน class rider มันจะมี field ต่างๆ ที่ผมทำเอาไว้นะครับ ว่าผมอยากให้มันเก็บอะไรได้บ้างนะ แล้วก็จะมี factory นะครับ ในการที่จะสร้าง class ด้วย JSON เวลาเรารับข้อมูลมานะครับ มันจะเป็นแบบ string dynamic นี่นะครับ ผมก็จะ convert ให้มันกลายเป็นโมเดลด้วยการใช้ from JSON นะครับ ก็จะเห็นว่าใช้แบบนี้นะ เดี๋ยวต่อไปนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันนี่ฟังก์ชันหลักๆที่ใช้กับ Firebase ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ จะมีเป็นการ create <coughs> แล้วก็ read นะครับ ผมแยกให้เห็นชัดเจนก่อนนะ create read แล้วก็ update delete นะครับ ตัวนี้เอามาข้างล่างก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับ Firebase นะ โอเค มาต่อกันนะครับ ก็ผมได้ทำการสร้าง collection นะครับ ก็คือตัวนี้ นี่นะครับ collection โดยรับมาจาก key collection เมื่อกี้นั่นแหละ มันจะได้เป๊ะๆนะครับ เราต้องใช้เป็น constant นะ เพราะว่าถ้ามาพิมพ์เอาเนี่ย เดี๋ยวมันผิดขึ้นมาจะซวยเอานะครับ ตัวนี้ก็จะเชื่อมผ่าน Firebase ตัวนี้นะครับ ใส่ project ID เข้าไป แล้วก็เลือก collection นะครับ พอได้ collection เนี่ย ผมก็เอา collection มาเรียกใช้งานนะ ก็จะมีการ add ก็ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ผมก็ให้มันเป็น to JSON นะครับ ก็ที่ผมทำเมื่อกี้นั่นแหละนะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็จะมีในส่วนของการ read นะครับ ในการ read เนี่ย ผมจะเช็คเป็นว่ามันมี condition ไหมนะครับ condition constant เนี่ย มันจะอยู่ตรง search นี่นะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเกิดมีการ search ก็คือมันจะมี มันจะมี value ของ name ก็คือตัวนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่มี value อะไร มันก็ get data ธรรมดานี่แหละ ก็ผมเช็คตรงนี้นะครับ ผมเช็คตรงนี้ว่ามัน empty หรือเปล่า ถ้าเกิดมันไม่ empty นะครับ ก็คือมันมี constant นั่นแหละ ผมก็จะทำการ search โดยการใช้ where นะครับ แล้วก็ is greater than ก็คือมันมากกว่าหรือเท่ากับสิ่งที่เรา search นะครับ แล้วก็ให้มันน้อยกว่าสิ่งที่เรา search บวกด้วยตัว c ตัว z นั่นแหละนะครับตัว c ตัว z นะ ถ้าเกิดว่ามัน empty นะครับ name มันเป็น empty ก็คือ condition เนี่ยก็จะเหมือนเดิมก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือผมได้ทำ order by time create เอาไว้นะครับ มันจะได้ sorting เรียงลงมานะครับ แต่ว่าคุณจะสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดว่า name มันไม่ empty เนี่ยคือมันหาได้แค่ where มันจะไม่สามารถที่จะ order by แล้วก็ใช้ where ได้นะครับ ผมก็เลยทำแบบนี้ก็คือ ผมไป where ก่อนนะ แล้วผมก็ค่อยมา sort เอาเองนะ ก็คือตัว sorting ตัวนี้นะครับ จากนั้นก็ return ข้อมูลออกไปนะครับ โดยที่ข้อมูลที่ได้จาก Firebase นะครับ มันจะเป็นเรียกว่าไงเดี๋ยวมันเป็น document อะแป๊บหนึ่งนะ condition รับมา โอเค ตัวนี้นะครับ มันจะเป็น list document นะครับ จากนั้นผมก็เข้าถึง document ก็คือ document อ่ะ มันจะมี ID ด้วยนะครับ document จะมี ID แล้วก็ map นะครับ นี่คือ map ที่เราต้องการ แล้วตัว ID เนี่ยก็คือตัวที่มันห้อยอยู่นะ คือตัวเนี้ย ID อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมว่า ID มันจะเป็นชื่อ document นะ แล้วก็ data ข้างในก็จะไม่ได้มี ID อยู่ข้างในนะครับ ผมก็เลยเอาชื่อ document ก็คือ ID นะมาไว้ใน ID ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ spread operator ในการเอาที่เหลือออกมาอยู่ใน map เดียวกันอะไรประมาณนั้นนะ แล้วก็ return ข้อมูลออกไปนะครับ โดยที่เมื่อผม return ข้อมูลออกไปแล้วนะ ผมก็จะใช้ get data API นะครับ รับเอาไว้นะ แล้วก็จะเป็นฟังก์ชัน get data นะครับ ก็คือ convert จาก map เมื่อกี้ให้กลายเป็น rider model นะครับ แล้วก็จะได้เข้าถึงข้อมูลผ่านคลาสได้ง่ายๆนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการอัปเดตนะครับ อัปเดตก็ไม่ยากเลยนะครับ แค่ใช้collection เลือก document ที่ต้องการนะครับ ก็เอามาจาก ID นั่นแหละนะ แล้วก็อัปเดตข้อมูลที่เราต้องการเข้าไป โดยที่อัปเดตของผมเนี่ย ผมทำไว้ใน callback update นะครับ นี่เห็นไหม callback update มันจะไปอยู่ตรง edit widget นะครับ คือตัวนี้นะ นี่ ทีนี้ผมก็จะ return ออกไปนะครับ ตรงอัปเดตตัวนี้นะ นี่ เห็นไหมผม return ออกมาเป็น list นะครับ นี่ตรงนี้ on submit ก็คือฟังก์ชันในการอัปเดตของผมนะ โดยที่ผมได้ทำการเปลี่ยน text